เอาละครับก็สวัสดีครับอยู่กับผม ARMSORI เช่นเคยวันนี้ เราจะมา war guild นะครับหลังจากมีการปรับเปลี่ยนปรับปรุงแก้ไข แก้ lag แก้ปรับปรุงอะไรหลายๆอย่างไปนะครับ มาดูกันว่า war วันนี้จะเป็นยังไงไปลุยกันเลย
ทุกคน
พี่โอไงพี่โอบางดิ
โยเหรอ
เอออ๋อนี่ไอ้สุโก้ยเหรอ
นี่ไงนี่เออ เราไม่ได้นี่นี่
ได้เลย
ยังไหวเหรอ
เลือดเต่าอยู่กลางสะพานเลือดเต่าอยู่
อ๋อเยี่ยมเก็บไฟไปแล้ว
ทุบทุบทุบสะพานสะพาน
เดี๋ยวมันยูใส่เดี๋ยวมันยูใส่สวย
ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยบอสทับเนี่ยไม่ได้ถืออะไร
ให้หน่อยคนเนี่ย
ไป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 
บุกเลยบุกเลยบุกเลย
ลงไป คนละสองที
มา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 
ไปเลยตัวบวกไปเลย
อีแล้วอีแล้วเข้าเลยเข้าเลย ลงไฟเลยเข้าเลย
ไปเลย
ลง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  นี่มันจะเอาไฟ
ใครมานาเต็มแล้วไปเลย
ยายาสำคัญ
มาแล้วสองทีตีได้ทีเดียวหนึ่งคน
ไฟน่ะไฟตกตรงกลางสะพาน
ใครวะเอาทำไมกูวะ
มันได้ไฟคืน
วับจังวะ เก็บย
กดคิวใส่ป้อมเลยเนี่ย
คิวอย่างเดียวเดี๋ยวป้อมมาคิวอย่างเดียว
เหลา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 โอ้ยสวยสวย ไปเลยไปเลยไปเลย
เก็บยากลับมาแล้วเก็บก็ยืนแค่ที่บอกเลย
อุ้ยเจอพี่ด้วยพี่โดน ตัด
เออเออไอ้เหี้ย พี่เมย์ก็ไปได้พี่
บายมากเฮ้ยทำไมพี่อยู่นอกแมป
โอ้กูโดน
ชนะชนะยังเออ
แต่ว่า
ถ้าแปลกอะไรเนี่ย
พี่นวดเก่ง
มันบุกมาแล้วมันบุกมาแล้วบุกมาแล้ว
ฮิวป้อมอ่ะ
ไอ้ผมแก้วมัน
ช่วยก่อน
เอาตัวสกัด
ไปเลยไปหมดเลยไปหมดเลย
แล้ว
เออ
หัวดูบวกเรา
อุ้ยมาเต็มเลย
เอ้าเหี้ยไม่ได้ดูเสื้อตายหงเลย
เฮ้ยไปเยอะนะ
เนี่ยมัน
เฮ้ยเอาทุบมาทุบไม่ดิทุบมาทุบไม่ดิ
ก่อนกันบ้านก่อนแต่ไม่ทันแล้วแหละ
เย้คนละน้อยว่า
มันเอาทุบมาแย่งไฟแน่เลย
ใช่ระวังโดนรูดด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ้านี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
ไปอยู่หลังบ้าน
เฮ้ยไปถือยาคนที่ไม่ถืออะไรอ่ะ
เอากูโดนตบ
ตอนนี้นะเราไฟเข้ากัน
อย่าลืมหลัง
ตัวต้องเอากระบาล
ถือเหลา
โอ้โหมันอยาก
บุกกับเหลาเสา
เนี่ยได้ได้เยอะเลย
หนีดิหนีดิหนีดิเออ
เออไม่กระตุกที่ได้เลยอ่ะ
มันเอาไฟมันอยู่ตรงบ่ออ่ะไฟอยู่ตรง
เอาหน่อยหน่อยผมให้อยู่
ไฟอยู่ ตรงบ่อ ไฟอยู่ตรง
ไม่มีมันเฮ้ยไม่ช่วย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วแล้วเร็ว
วางวางวาง
เรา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 
ทุบ
ไฟอยู่หลังอยู่แก้วสองไฟวางไว้วางวางวางไว้
เดี๋ยวเก็บ
ไฟอยู่แก้วสอง
มันวาป่ะ
เฮ้ยเราลงไฟให้
เอายามาก่อนโอ้ยามาก่อนอันนั้นไม่ได้อะไร
เอากดลงไม่ได้ด้วย
มีใครไปบุกได้ไหมได้ไปได้
ไฟ
บุกดูบุกดู
ไฟมันอยู่
บุก
มันอยู่ตรงบ่อ
เอาไอ้ไอ้นั่นเอาที่เพิ่มความที่เพิ่มเลือดป้อมไปทำไม
ขอได้ไหมอ่ะตรงบ่อ
แอดนายนี่คือใครวะ
อีกกดอีไม่ได้ค่ะเลยสวยสวยสวย
เพิ่มเลือดป๊อป
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเออ
ขโมยขโมยขโมยที่เพิ่มเลือดป้อมกระบาลเลย
ไม่มีของเปลี่ยนอ่ะ
เหลาเร็วเหลาเหลาอีให้เหลาเหลาเหลา
มาตัวนึง
เฮ้ยเก็บเพิ่มเพิ่มเพิ่มเลือดกลับไฟเก็บเพิ่มเลือดกลับ
ดูเก็บดูเก็บดูเก็บดู
ไฟแป๊บเราไฟ
เออเราไปแล้วผมพร้อมกันเราไปแล้วผมพร้อมกัน
ไฟลงแล้วไฟลงแล้ว
เหลาเหลาเหลา
สวยสวยไปไป
สวยน้ำสวยเวอร์
ฉันโดนฉันโดนด้วยไปแล้ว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 
เร็วแล้วนะ
ตัวนี้ตัวนี้หลายรอบเลย
เนี่ย
วาง
เล่นเองกูแบบกูโหด
พี่มาช่วยแล้วน้องชายปี
เหลาเหลาเหลา
มานี่ไม่ใช่มาจับพี่
มัน
รอแป๊บนึงกำลังเอาไฟไปลงมามามาไฟมาแล้วไฟมาแล้ว
คิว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 ป้อม
เออเออสวยสวยสวย
ลงไฟสวยอุ้ยเลิศไฟสวยเวอร์วันเนี้ย
เลิศเกินเลิศเกิน
โถมโถม
ครับบวกหมดแล้วครับบวกหมดแล้วครับ
อืมพี่ให้มีไหมอย่างนี้ไม่เป็นไรเอาใหม่
แล้วหมดแล้วยาไม่พออ่ะ
โอเคโดมโถมโถมยี่สิบวิโถมโถมโถม
ผมเลย
รวยรวยรวยยี่สิบวิสุดท้ายโถมโถมไม่เป็นไรเราจะโถมไปจะต่อเดี๋ยวโถมไม่สุด
อย่าหยุด
จะหยุด
มันตายหมดมันตายหมด
คิวคิวคิวเอาเร็วคิวมันจะอีแล้วอ่ะเลิศเลิศ
เฮ้ยเราจะแตกชนะเว้ย
ตัวบุกตัวบุกแค่เหลาเสาเอาไปเถอะ
ไปเหลาอย่างเดียว
มันเยอะเนี่ยเยอะมาก
นัดนัด
เลยอ่ะ
ยายามาหมกได้บอกก็ได้
ยาหน่อยกินยาหน่อยยาอยู่หน้าสะพาน
มานาเต็มไปเลยโอ้
โอ้นินจายี่สิบ
ยาอยู่สะพานก็ได้ยา
มีตายหมดแล้วอ่ะ
ไปกันแล้วไปกันแล้วไปกันแล้ว
สวยสวยเห็นเพชรโดนทีเดียวคุณพ่อเลย
พวกโดนตีทีเดียวตายเลยพี่พี่มึงฆ่าผมอ่ะ
โอ้ได้ได้ก็หลอก
เอาเอาทุบกลับมาด้วยเอาทุบกลับมาด้วยโหลยาคนนึง
วางดูดวางดูดวางวางถือยาเลยเออ
เนี่ยเนี่ยยาเนี่ยยาเนี่ยนึงอ่ะ
เออพยายามให้ไฟมันดีให้ไฟมันมานาสวยสวยให้ไฟมันดีให้ไฟมันมานาได้
เข้าตรงบ่อเข้าตรงบ่อ
ข้างหลังบ้านเพียบเลยสวยเลย
ไปมาที่มาที่เออลงเลยลงเลยลงเลย
ลงเลยพี่จับจับทำไมอ่ะ
สวย
สวย
ไปอีกดิไปอีกดิ
ไปอีก
เอามันเอาทุบมาทุบมา
สวย
เอาแล้วหลังบ้าน
เฮ้ยไปรับไฟหน่อยไปรับไฟหน่อยเลย
สวยสวยนี่จ้ะสวย
น้ำมันเนี่ย
เตรียมที่เตรียมเอาเลย
เอาไปช่วยฮิวฮิวอีกตัวนึง ด้านล่างนะ
เราเล่นเราเล่นเราเราเรา
ถือยาคนดิ
เฮ้ยยี่โดนโอ้โดนทีเดียวต้องทีตาย
เฮ้ยไปแล้วไปหน่อย
เด็กๆไปน้อง
เหลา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 อีให้เร็วเร็ว สวย
มาเคลียร์ยังมาเคลียร์ยัง
เคลียร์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 
จับก่อนรอจับก่อน
จับจับดิ
มัดไหน
เอ็ดลึกไปนะ
มันโหมมันโหมมามันโหมมา
มันโถมนะมันโถมนะ
ปั้งมันทำไมมันแรง
ที่เอาเสากลับมาที่เพิ่มเลือดอ่ะที่เพิ่มเลือด
เขาหน่อยเขาหน่อยคนร้อนที่หรอก
ผมมาผมมาผมมา
ผมได้ผมได้
เอาไปจับก่อนเพื่อนเพื่อน
ยาไปก่อน
พี่เมย์
ไอ้เหี้ยห้อง
เฮ้ยมันไม่
เขาหน่อยเขาหน่อย
โห
มันโถม
ไปอยู่ไหน
หลายตัวเลย
เค้กเค้กมีมานาเปล่าเค้ก
ไปหน่อย
เลือดสาด
เอาดูวันนี้ต้องเอาดูบุก
จับสี่จับคนนึง
ตัวเดียวเป็นยามาตัวเดียว
สวยจบแล้วจบแล้ว
โอเค
สิ่งที่สิ่งที่เอาไปแหลกมาไอ้โหล
มามาผมมาผมมาสวย
มาเลย
ไม่มีแล้วแล้วไม่มีแล้ว
ไม่โถมแล้ว
สวยครับ สวยครับ
หวานหวาน
เองสองอะไรเนี่ยที่จะจับเองวะ
มันเอาทุบมาเล่นนะกลางสะพาน
ยัง
ลงลงดีทีเดียว
แรงแรงแรงเจอของแข็งแล้ว
ไฟมาไฟมาสองทีไฟมาสอง
อ่าฮะเกรียง
โอ้ย
เอาเอาเอาเลือดป้อมมาเพิ่มดิใครถือเลือดป้อม
เราเล่นให้มันสูสีมากที่สุดอ่ะเอาเหี้ยหลังบ้าน
ไฟลงไฟลงอยู่ด้วย
เก็บดอกเผาไปด้วยนะ
มัน
บวกสิบมันไม่ชนะพวกกูเลยเมื่อกี้แย่งไป
เออเออเออแม่
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวอ นัดชิงไม่ต้องพูดถึงนะครับทำไมคลิปถึงจบไว ไม่ไหวไม่ไหว ฝากร้านค้าแคทลิโอนาไว้ด้วยนะครับ รับกด ดี อี ของต่างๆ คนนี้เลยนะครับ สำหรับกิลพาราไดซ์รับคนเข้ากิลเพิ่มนะครับ ใครอยากเข้าติดต่อหัวกิลได้เลย คนนี้เหมือนกัน ถ้าใครสนใจเข้ากิลมาเลยครับ รับคนวอเพิ่ม เขาว่างั้นนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ขอบคุณครับ